เสียที่ถ่าย ถ่ายสิ ไปร้านไหนเอ่ย
อ่าผมชื่อช้างนะครับ ก็จะเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ยางรถบรรทุก ยางรถยนต์ ยางรถไถ รถโฟล์คลิฟต์รถตักโกคาร์ทรถตัดหญ้า เราก็จะมียางทุกอย่างครับ ซื้อยางครั้งใดให้มานึกถึงร้านช้าง Power Tire ครับ
วันนี้เห็นข้างหลังไหมจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะมาโกดังยางจ้าขึ้นชื่อว่ามียางทุกประเภททุก segment ไม่ว่าจะรถเล็กรถกลางรถใหญ่รถเหมืองแร่เออมารู้จักกับเจ้าของที่นี่เลยดีกว่าค่ะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงขายยางเยอะและทุกประเภทขนาดนี้ ไปจ้าไปคุยกัน สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บแนะนำตัวหน่อยเป็นใครยังไงมาจากไหน
อ่าผมชื่อช้างนะครับ อยู่นครปฐมครับ
ร้านอะไรขายหน่อยคุณพี่
ร้านช้าง Power Tire ครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับครับ
อ่า พี่ช้าง
ครับ
ธุรกิจเราเนี่ยทำอะไรดีกว่า
ก็จะเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับ ยางรถบรรทุก ยางรถยนต์ ยางรถไถ รถโฟล์คลิฟต์รถตักโกคาร์ทรถตัดหญ้าอะไรมีทุกอย่างเลยครับ
พี่ช้างเล่าที่มาหน่อยว่าที่นี่เป็นยังไงมาจากไหนก่อนที่เราจะเติบโตเป็นร้านที่แบบว่ามีโคตรเงาจักราชยางเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อ ก็เริ่มต้นจากคุณพ่อนะครับ
อืม
เปิดมาก่อน
เปิดมาก่อน
ผมก็เป็นเจนที่สองแล้วครับ
อ่า
ก็ต่อยอดมาครับ
เป็นไงล่ะคุณพ่อสอนมาดี
ถูกต้องครับ
เราสนุกเราชอบแต่เด็กเราก็กลายว่า
ใช่ แล้วก็ทำต่อ
มาขายต่อต่อยอดกับคุณพ่อเลย
ใช
จุด่เด่นจุดเด่นนะเราเด่นกว่าใครเขา
เราก็จะมีทุก ยางทุกอย่างครับ
คือถ้ามาไม่เสียเที่ยวละกันตั้งแต่มาเนี่ยรถยางไซส์ใหญ่ๆนะรถบรรทุกอะออกหลายเส้นมาก
ครับ
ไม่พอคือรถยนต์ก็มาได้ไม่จำเป็นที่ว่าลูกค้าจะต้องมีแค่ยางมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
วันหนึ่งนึกถึงว่าผ่านเส้นนี้ให้แวะมาหาพี่ช้าง
ใช่ครับ
เพราะร้านอยู่ไกลสังเกตง่ายมากๆเลยพี่ช้างขอสโลแกนเด็ดๆดวงๆสักสามคำ
ซื้อยางครั้งใดให้มานึกถึงร้านช้าง Power Tire ครับ
บริการของพี่มีอะไรบ้างถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะ
อ่า มีใส่ มีถ่วงล้อ เติมลมไนโตรเจน
อุ้ยน่าจะเต้นเลย
อ่า ใช่
อ่าพิเศษแล้วนะ
แล้วร้านเรานี่มีบริการปะยางเรเดียนของรถ
เฮ้ยเออ
มอเตอร์ไซค์ด้วย อ่า
เอออ่าเขาเขาครบเขาครบ
ครับ
ทำไมกลัวอ่ะเมื่อกี้พี่ช้างเปิดมายังไงนี่แย่หนูอยู่เลยอย่ากลัวดิ
<laughs>
ช้างไหนๆก็ไหนๆละยางเทสที่อยู่ข้างหลังเยอะแยะมากเลย
ครับ ครับ
มีรุ่นอะไรบ้างเนี่ย
ก็ดูเลยครับ มีทุกรุ่นนะครับ
โอ้มันเยอะเกินไปเราจำไม่ไหวใช่ไหมเอางี้ของพี่ช้างอันไหนขายดีสุด
<laughs> ขายดีทุกอย่างครับ
ไม่เจ๋อขี่โม้เปล่า
ขายดียังกับแจกฟรี
น่ะถ้าพูดว่าขายดีอย่างจะแจกฟรีอย่างเงี้ยถามโปรโมชั่นเลยดีกว่าถ้ามาเปลี่ยนยางกับพี่ช้างได้อะไรฟรีบ้าง
<laughs> โอ้ เรามีหลักการขายนะครับคือ
เออ เออเออ
ช่วงล้อเนี่ยได้ตลอดเลยฟรีปะยางก็ฟรี
ฟรี ฟรี
ลมในโตก็ฟรี
ฟรี
ไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยครับ
เออ ให้ฟรีไหมให้ยางหนูฟรีไปเลยดีกว่าปะ
ฟรี
ไม่ได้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 
พูดเก่งงี้เอาไปเลยฟรี
อย่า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 ตีละอย่าอย่าเอาอย่างงี้โปรโมชั่นนี้ที่พี่ช้างมีให้
<laughs> ครับ
ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่
อ๋อ
มีไหมมีกำหนดระยะเวลาไหม
ไม่มีกำหนดเลยครับโปรโมชั่นแบบจุก
พี่พี่เหงาแหละหนูว่าที่ทำกิจการเนี้ยคือเพื่อความเหงาของตัวเอง
ๆอ่า กลัวลูกค้าไม่คุ้มครับ
กลัวลูกค้าไม่คุ้มแล้วตัวเองคุ้มหรือเปล่าไม่พอนะพี่ช้างให้เยอะขนาดนี้ CST ไม่ได้น้อยหน้าจ้าสำหรับคนที่ใช้ยาง Big Scooter นะไม่ว่าจะเป็นเอส
อ่า
ซี ศูนย์ หนึ่ง ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ด ที อาร์ ก็ฟรีจุกลมไปให้หนึ่งครู่เห็นไหมไข่ที่ไข่ยางเงี้ยแหละ
อ๋อ จุ๊บลมสวยไหมครับที่แถม
สวยเหมือนหนูอะค่ะ
โอ้โห
เออ
ดีเลิศ
เอ้ยคุณพี่คุณพี่ทำอย่างนี้ได้ไม่ได้นะ เอฟ ซี หนูอยู่นะเอฟ
<laughs>
ซี จัดการเลยจัดการเลยอะ ใครอยู่โซนนครปฐมถือว่าร้านพี่ช้างนี่ทำเลดีนะติดถนนใหญ่เลยเนี่ยโอ้โหตอนมานี่จะเอ๋ง่ายมาก
ครับ
พี่ช้าง ขายตัวเองหน่อยไหม
ฝากร้านนะครับช่องทางนะครับมีทั้งเพจช้างโพไทย
อืมอ่า
มีทั้ง Shopee
ช้อปปี้ชื่อ
อ่า Shopee ก็ชื่อช้างโพไทยเหมือนกันครับ
ภาษาอังกฤษภาษาไทยคุณพี่
ภาษาไทยเออภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
แล้วก็ Lazada
อา
อ่่าก็ช้างโพไทย TikTok ก็มีอีก
เออนี่โซเชียลครบ
ใช่ครับมีครบทุกช่องทาง
ชื่อช้างพออ่าเบอร์เบอร์เบอร์เมื่อกี้หรือลืมทิ้งเบอร์อีกแล้วเนี่ยอ้าว
เหมือนกันใช่ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สาม สอง เก้า ศูนย์ สองครับ
นี่โทร
ครับ
โทรทักมาได้เลยไหม
ทักมาได้เลยครับแต่อย่าทักดึกนะครับลูกร้อง
แน่ เออบ้านลูกร้องลูกร้องเออไหนๆก็ไหนๆละถ้าพี่ไม่คิดจะขายตัวเองอะนะ ลูกค้าให้ลูกค้าเข้ามาขายเรา พี่เชื่อมั่นในตัวลูกค้าพี่ไหม
เชื่อครับ
เราจะมาดูว่า เอฟ ซี ของช้างเขา มีเยอะแค่ไหนคอมเมนต์เลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถพ่วงมอเตอร์ไซค์หรือทุก segment คอมเมนต์เลยว่าพี่ช้างบริการดีแค่ไหนอ่ะหรือว่าซื้อยางอะไรพี่ช้างไปบ้าง คอมเมนต์จ้าช่วยขายหน่อยจ้าเออ
ครับ
อยากเจอพี่ช้างก็แวะมานะจ้าสำหรับโซนนครปฐม
ครับ
คนนี้พลาดไม่ได้ไม่ลูกค้าตีหัวพ่อค้าก็พ่อค้าตีหัวลูกค้าแหละตรงเนี้ย เอ
<laughs>
อถ้าใครอยากเจอเมย์กับพี่ช้างอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะจ๊ะว่าให้มาเยี่ยมเยียนพี่ช้างอีกหรือมาแกล้งพี่ช้าง
ได้เลยครับยินดีมากครับ
ได้ไหม ได้ไหมเออแล้วถ้าอยากเจอเมย์กับพี่ช้างอีกก็สามารถติดตามที่ CST Moto Thailand หรือที่รายการ CST ทายทายสิไปร้านไหนเอ่ยไปแล้วพี่พี่ช้างบอกมือบอกมือบอกมือ
บ๊ายบา
bye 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 เอองานนี้มาครับกูแขนสุดๆกันไปเลยจ้า
ย <laughs>